สวัสดีครับ ผมนิรนาม จบการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาวิทยาศาสตร์ปณิธานมหาวิทยาลัย วันนี้เป็นวันแรกที่ผมจะเปิดกิจการร้านขายยาด้วยชื่อที่ว่าปณิธานฟาร์มาซี่ ผมมี กิจการผมประสบความสำเร็จผมจะต้องรวย รวยและรวยหวังว่าร้านขายยาผมจะขยายสาขาไปทั่วโลก ประเทศต้องมีบริษัทของผมอย่างน้อยหนึ่งแห่งผมเป็นเศรษฐีพันล้านและอีลอน มัสก์เจฟ เบโซสให้ได้ ร้านนี้เนี่ยมีผมเป็นเจ้าของร้าน มีผู้ช่วยเภสัชแล้วก็เพื่อนร่วมงานสองคนร่วมงานสุดจะปัง ผมเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นกับอาชีพนี้มากที่สุดเลย เวลาผ่านไปไวมาก กิจการของผมกำลังไปได้ด้วยดีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ทุกอย่าง กำลังเป็นไปตามแผนที่เราได้วางเอาไว้
พี่ พี่ มีพาราสักเม็ดไหม
ไปหาเอาเองเดฉันน่ะฝังไว้ที่ใต้ถุนร้านนี้แล้ว ถ้าอยากได้แกก็ไปหาเอาเอง เข้าใจนะ
โห แค่พาราแกก็เอาไปฝัง ทำยังกับเป็นยาอีไปได้
พูดมากจริงๆนะแกเนี่ย ถ้าหาเจอแล้วนะก็จ่ายกันมาด้วยนะเม็ดละ300 บาท
ฮะ เม็ดต้อง300บ้าหรือเปล่าเนี่ย ใครจะไปซื้อ
ถ้าไม่ซื้อเนี่ยก็ไปร้านอื่นซะสิ
อืม ก็ได้ ที่ฉันจำใจหาก็เพราะว่าฉันน่ะต้องการรักษาอาการไข้ของตนเอง แต่ครั้งหน้าฉันขอสาบานต่อหน้าพระเจ้าทั่วสารทิศ108องค์อันเคารพรักที่สุดของฉันเลย ว่าจะไม่ซื้อยาบ้าๆที่ร้านเกกแล้วบอกไว้ก่อนนะ
เออ พูดมากกว่า ถ้าไม่ซื้อก็อย่าซื้อสิไอเวรนี่
ด้วยการกระทำของนิรนาม ทำให้ชื่อของนิรนามลือกระฉ่อนไปทั่วเมือง แต่เป็นไปในทางที่ไม่ดีนะ เพราะทุกคนในเมืองต่างซุบซิบนินทาว่าร้านเนี่ยบริการห่วยแตก ทุกระดับไม่น่าประทับใจจริงๆเลย ให้ตายสิโรบิน แย่แล้วนิรนาม แกกำลังจะโดนกระทืบจนหน้าเป็นแพนเค้กรสรอยเท้าไหม้จากยางคุณภาพโรงงานต่ำ หนีสิ หนีสินิรนาม แล้วเวลาต่อมา เสียงนั้นทำให้นิรนามตื่นขึ้นมาด้วยความไม่พอใจ พร้อมกับปาหินไปที่ไก่ตัวนั้น เลวจริงๆเลยนิรนามใครสอนให้แกมาทำร้ายสัตว์เนี่ย
เอ้ยเสียงอะไรล่ะเนี่ย น่ารำคาญชะมัดเลยนะ วันนี้เนี่ยฉันรู้สึกขี้เกียจมากๆเลย ช่างมันเถอะ วันนี้ปิดร้านไปก่อนก็แล้วกันนะ พรุ่งนี้ค่อยเปิดใหม่ก็ได้ นั่นแหละคอนเซ็ปต์ของร้านเรา เที่ยงเปิดบ่ายปิด ชิวๆอยู่แล้ว
นิรนามพูดพลางยักไหล่ ขณะนั้นมีผู้ป่วยมะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้ายต้องการยาสูตรแก้มะเร็งแบบ Unlimited Edition แต่ประตูร้านดันปิดไง ด้วยความไม่แน่ใจเขาก้มดูนาฬิกา ขณะนี้เป็นเวลา 12:30 น.
ปกติช่วงนี้ร้านก็ต้องเปิดแล้วสิ แต่ทำไมร้านถึงยังไม่เปิดเสียที
โฮโฮ เรื่องนี้ต้องหาคำตอบให้ได้ เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ฉันว่าร้านนี้ต้องมีคนตายแน่นอน โอ้ย หัวใจผม เออ
เวลาล่วงเลยผ่านไปเป็นเวลา3วัน ร้านเปิด ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วร้านก็ต้องเปิดทุกวันเที่ยงถึงบ่ายโมงตามคอนเซปต์ของร้านนี่นะ ทุกคนในเมืองต่างซุบซิบนินทาว่าร้านเนี่ยเปิดไม่เหมือนมนุษย์ปกติเขาเปิดกัน เฮ้ยนิรนามนี่มันอยู่โลกไหนเนี่ยบ้าๆบอๆจริงๆเลย
นี่นี่ตัวเธอ เธอเคยไปไอ้ร้านขายยาที่เปิดตอนเที่ยงแล้วปิดตอนบ่ายไหมอะ
เคยสิเคย ไอ้เจ้าของร้านที่ทำผมสีเหลืองนั่นน่ะนะ
แปลกดีนะ ว่าไหม
นิรนามเดินผ่านกลุ่มคนเหล่านั้น เมื่อคนหนึ่งเห็นเขา ทราบดีแล้วแหละ ทั้งกลุ่มนั้นก็เตรียมพร้อมที่จะรุมประชาทัณฑ์รอบสอง แย่แล้วหนีสินิรนามหนีไปหนีไปดิวะ ชักช้าอยู่ใด เดี๋ยวหน้าแกก็ราบเป็นหน้ากลองแหละ
เฮ้ยผมรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของผมเนี่ยมันอ่อนแรงไปหมดเลย ผมคงต้องค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆ ทำไมรู้สึกว่าผมมันไกลกว่าเดิมล่ะ เมื่อถึงบ้าน ผมก็ล้มกายลงนอน ราวกับว่าร่างของผมลอยเป็นห่วงความฝัน
วันต่อมาเวลา 12 นาฬิกา มีคนไข้รายหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน เดินด้วยท่าทางอิดโรย ในมือของเขาถือเงินอยู่
หมอหมอ มียาแก้ท้องเสียไหมคะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน 2TD ล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้ไดเกียวเท่านั้นแหละ พอใช้แล้วเนี่ยนะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
หมอ ไม่ตลกนะคะ คนกำลังปวดท้องอยู่นะคะเนี่ย
เฮ้ยเอ๋ เดี๋ยวการเสียฉันหน่อยสิ
พี่ครับ ผมหาไม่เจอเลยอะครับ
โถเอ๋แกนี่มันเหลือเธอจริงๆเลย ลองไปดูใหม่ดีๆดิ
ครับครับพี่ เวลาผ่านไป อ่า ผมเห็นแล้วครับพี่ชาย
อ้าวไหนระยาไหนระยา
ผู้ช่วยเอทำหน้าเหลือหลา พร้อมพูดขึ้นว่า แล้วผมต้องหยิบด้วยเหรอครับ
อ้าวนี่เจ้าโง่นี่นี่แกโง่หรือว่าแกโง่แล้วนะฮะ
ครับ
ฉันบอกให้แกไปเอามาไม่ใช่ได้ยังไง
ครับ
ไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียว
ครับ
ฉันนี่ผิดหวังกับแกจริงๆเลยนะ
ครับ คนไข้พูดขึ้นมาด้วยการฉุนเฉียว
หมอ ไม่ซื้อละ ไปร้านอื่นดีกว่า
คนไข้ออกจากร้านด้วยท่าทางกระฟัดกระเฟียด จากเหตุการณ์วันนั้นคนได้เล่ากันปากต่อปาก ทำให้ไม่มีลูกค้าเข้ามาในร้านของนิรนาม ซึ่งเขาก็หงุดหงิดมากว่าทำไมถึงไม่มีลูกค้า นิรนามหันไปมองหน้าผู้ช่วยเอตัวต้นเหตุด้วยสีหน้าที่หงุดหงิด
เฮ้ยฉันรับไม่ไหวกับแกจริงๆนะเอ๋ ฉันจะลดเงินเดือนแก 75% จากที่แกเคยได้รับ
ครับ
นี่ฉันถือว่าฉันใจดีกับแกมากแล้วนะถ้าแกทำผิดอีกแล้วก็ฉันไล่แกออกแน่คราวหน้า
ผมจะออกตอนนี้เลยก็ได้ เพราะมีร้านขายยาหลายที่ที่พร้อมรับผมเข้าทำงานอ่ะ ผู้ช่วยเอคืนเสื้อกาวให้นิรนาม แล้วเดินผลุนผลันออกจากร้าน จากวันที่ผู้ช่วยเอไม่อยู่ ร้านของเขานั้นก็เงียบลงกว่าเดิม นิรนามเฝ้าร้านเพื่อรอลูกค้า วันแล้ว วันเล่า วันแล้ว วันเล่า ทว่าโชคชะตานั้นมันเล่นตลก มีแต่ความว่างเปล่าให้ดูต่างหน้า นิรนามตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายของร้าน ปรากฏว่าเขาขาดทุนย่อยยับ พร้อมกับใบแจ้งหนี้ โถ่เอ้ย ชีวิตตอนนี้มันก็เหมือนกับชื่อของเขาจริงๆ ประกอบกับร้านของเขานั้นไม่มีใบประกอบวิชาชีพอย่างถูกต้องด้วย จึงถูกสั่งปิดไปซะงั้น เขาจึงตัดสินใจเซ้งร้านของเขา ป้ายหน้าร้านถูกเขียนด้วยตัวอักษรสีแดง ปิดกิจการ เขาเดินเตร่ไปตามถนน ผู้คนต่างมองไปที่เขาด้วยท่าทางเหยียดหยาม บ้างก็ยิ้มมุมปาก บ้างก็ซุบซิบนินทาในวีรกรรมที่เขาสร้างไว้ เขากลายเป็นตัวตลกไปแล้วในสายตาของทุกคน
ชีวิตของคนเราอ่ะก็เหมือนกับสวิตช์ มีเปิด มีปิด คุณล่ะครับ อยากเป็นแบบผมไหม ผมไง นายนิรนาม หากวันนั้นใครเห็นชายร่างผอมสูงใส่แว่น ผมสีเหลือง เดินเตร่ไปตามถนนอย่างไร้จุดหมาย นั่นแหละครับ นายนิรนาม ใครที่ชอบอย่าลืมกระทืบไลค์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะ เผื่อจะได้ไม่ลืมคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากช่องของเราไงล่ะ ขอบคุณค่ะ